ขยี้ตาแตกเจนี่โพสต์ภาพล่าสุดทำแฟนๆถึงกับอึ้งแห่โฟกัสที่หน้า คนอะไรยิ่งมีลูกยิ่งดูสวยดูเด็กลงได้ขนาดนี้สำหรับคุณแม่ลูกหนึ่งเจนี่อัลภาชน์ ณ ป้อมเพชรหรือ เจนี่เทียนโพธิ์สุวรรณหลังจากคลอดลูกสาว น้องโนล่าหุ่นคุณแม่ก็เป๊ะปังเข้าที่อย่างเร็ว แถมความสวยของเจนี่ก็ไม่มีสั่งจริงๆเรียกว่าทายอายุกันแทบไม่ถูกเลยทีเดียว และเร็วๆนี้คุณแม่คนสวยก็กำลังจะมีผลงานละครในรอบหลายปีให้แฟนๆได้ชมกัน และเป็นการประกบคู่พระเอกรุ่นน้อง กลัฟคณาวุฒิครั้งแรกในเรื่อง มัดใจยัยซุปตาร์ First Look You Are My Make Up ของช่อง 3 นั่นเอง และนอกจากถ่ายละครแล้วสาวเจนี่ก็มีถ่ายแบบบ้างบางครั้งอย่างล่าสุดก็ทำเอาแฟนไลค์เมนสนั่น หลังเห็นภาพนางเอกสาวที่ดูสวยออร่ามาก แต่ที่โดดเด่นสุดคือใบหน้าของเธอดูเปล่งปลั่งหน้าเด็กจนไม่น่าเชื่อนี่เป็นคุณแม่เข้าวัยเลข 4 แล้ว